มาเล่นหลุมสิบครับขึ้นเก้าหลุมหลังแล้ว มาลองใช้โปรวีวัน ที่เป็นสีเขียวครับโปรวีวัน มาดูว่า จะตีเป็นยังไงบ้าง ระยะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหลาถึงธงนะครับมีลมตามลมนิดๆ ตามลมนิดๆเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลองดูหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหลาผมตีเหล็กหกเลยครับ รอบนี้จะลองตั้งใจขึ้นหน่อย โดนดีแต่เหมือนจะสั้น โอ้ยสั้นอยู่หน้ากรีนเออ มันตามลมจริงปะเนี่ย ฮ่าไป ใช้เวทห้าสิบองศาชิปเลย โอเค มา พัดเซฟพา ระยะประมาณสองฟุตครึ่ง ไม่ไกลมากครับแต่ว่าก็เป็นระยะ ขาสั่นอยู่ เรามั่นใจครับ เราเป็นคนพัดดีที่สุดในโลก โอเค เบื่อพัดพาไป
อ้าวเปลี่ยนคนถ่ายเปลี่ยนคนตีละอ๋อ
ครับอืม มา หลุมสิบเอ็ดพาห้าครับห้าร้อยห้าสิบดอกเล็กขวา เล็งยัดบ่อทรายนู่นเลยครับ ไม่กล้าตีเฟดครับเพราะว่า น้ำอยู่ขวา คิดว่ามันน่าจะเฟดเองครับ เรียบร้อย สามดอกเล็กเลยครับ เหมือนตบมือประชดยังไงไม่รู้ มา บุกแล้ว เหลืออยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบ ห้าหลาถึงธงครับมีแนวต้นไม้เนี่ยครับต้องตีบอลไปทางซ้ายแล้วก็เฟดหน่อย ถ้าตีตรงอันตรายหน่อย เดี๋ยวลองตี เฟดนิดๆครับ เล็งซ้ายธงหน้าต่ำเอาลูกอยู่ซ้ายหน่อยๆเอ้ยลูกอยู่กลางนิดๆ โหไม่คัดเลย เออ โอ้ตกซ้ายซ้าย ไป แก้ไขต่อครับ ระยะประมาณยี่สิบหกหลาถึงธง ระเบิดทรายนะครับทรายเปียกหน่อย ผมจะเอาลูกไว้ตรงกลางครับแล้วก็ยืนสแควร์เลย ตั้งใจว่าจะตีเข้าไปหลังลูกนะประมาณสัก หนึ่งนิ้ว โอเค เลยธงไปประมาณสัก คันธงหนึ่งครับ พัดระยะประมาณคันธงครึ่ง มาดูว่าจะ พัดได้ไหม ให้ลายขวานะครับ โอเค ลงไปแล้วเอ้ย ไป ฮะหลุมสิบสอง สามร้อยเก้าสิบสี่ครับ เฟรเวย์แคบอีกแล้วน้ำซ้ายน้ำขวาครับ มีบ่อทรายดักอยู่เราไปซ้ายของบ่อทรายขวานะครับ วันนี้ตีออกขวาหมดเลยแล้วคอยไปลุ้นดูว่าจะอยู่ไม่อยู่หลายลูกแล้ว ลอง เล็งดีๆ เออ ตีดีแล้วลมหอบไป ข้ามทรายไปแล้วมา โอเค มาตีข้ามทรายมาครับเหลือระยะประมาณร้อยสิบหลา ร้อยสิบหลาผมใช้เวทสี่เออเวทห้าสิบสองครับ จะเริ่มลวนๆแล้ว ตีไม่ค่อยดีสติสตังไม่ค่อยอยู่แล้ว ห้าสิบสอง ตีร้อยสิบหลา ลูกอยู่ในแอ่งนะ โยนเข้าไปเลยโยนสูงเลย กะให้มัน หยุด แต่ไม่รู้น่าอยู่แถวแถวธงเหรอครับเดี๋ยวไปดู หลุมนี้ตีมาแล้วครับโชคดี ตีมาอยู่ใกล้ธง อ่าโอเคมาลุ้นเบอร์ดี้กันครับ ลูกสีเหลืองนะครับ มา โอกาสพัตเบอร์ดี้ครับ ได้ประมาณสักสามฟุตนิดๆให้ลายตรงๆครับ พัตเบอร์ดี้ โอเค เบอร์ดี้ หลุมสิบสามครับหลุมสิบสามพาสี่สามร้อยห้าสิบสองหลาครับความยากของหลุมนี้นะครับจากแท่นหลังเนี่ยมันจะติดต้นไม้ต้นนี้เลยครับ เอ่อ มันจะเหินยากหน่อยผมผมปักถอยหลังมาประมาณสักสองคลับนะครับก็คือผมสามารถปักได้นี่เลย ผมก็กะปักให้มันให้มันถอยหลังมาหน่อย แล้วก็ตั้งทีสูงหน่อย เพื่อเพิ่มโอกาสในการเหินนะครับ ให้มันเหินข้ามต้นไม้ต้นนี้เลย จริงๆเล็งหลักแดงนู่นเลยครับ หลักแดงตรงทรายเลย โอ้โดนไม่เต็ม โดนปลายไม้ โอเคโชคดีครับข้ามแนวต้นไม้ไปแล้ว ช็อตสองครับเหลือประมาณเก้าสิบสี่หลาครับแต่ว่า ลมมันไปด้านนี้ครับจากซ้ายไปขวา เก้าสิบสี่หลาผมเลือกเวทห้าหกองศานะครับอาจจะต้องเล็งไปซ้ายนิดๆเพราะลมหอบจากซ้ายไปขวา น่าจะตีเกือบร้อยหลาพอดี ผมจับโชคนิดๆครับ โอ้ซ้ายแบบดึงจัดเลยครับ คล่อมลงมาเลย โอ้ ระดับธงแต่ซ้ายจัดเลย อืมไปแก้ไขต่อ มาจะเลี้ยวไหมเนี่ย เลี้ยว มาตีเกี่ยวซ้าย พัดเบอร์ดี้ประมาณสักสิบหลาแต่ลายเยอะมากครับตรงนี้เป็นเนินเลยตีนเนินเลย อาจจะต้องพัดขึ้นตีนเนินหน่อย แล้วให้ลูกปล่อยออก เล็งไปนี่เลยครับมาดูว่าจะเข้าไหม
จินตนาการสำคัญมากกว่าความรู้ครับ
จินตนาการเยอะไปหน่อยให้เยอะไป นี่ตรงนี้มันต้องเลี้ยวเยอะ เซฟพาครับให้ลายผิดไปหน่อย น้ำหนักได้อยู่แต่มาอยู่ประมาณสักสามฟุต ครึ่ง เป็นพัดไซส์ฮิวหน่อย อาจจะให้ลายขวา ขอประมาณขวาในนิดนึง โอเค โอ้ย พาปะ มาถึงหลุมสิบสี่พาสี่ครับสามร้อยเจ็ดสิบนะครับด้านขวาเนี่ยเป็นที่อโคจรครับไม่ควรไปมีทั้งบ่อทรายแล้วก็ขึ้นกรีนค่อนข้างยากเราเล็งนู่นเลยต้นมะพร้าวต้นเล็กนู่นเลยครับ ตั้งใจว่าอยากขึ้นประมาณสักร้อยหรือร้อยนิดๆ โอ้ยโดนบางไปหน่อย ลูกดอไปทางซ้าย โอ้ไปอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย ปะ เอ่อช็อตสองครับอุปสรรคอีกแล้ว น่าจะแก้ไขทั้งวันเลย เอ่อ ธงมันอยู่หน้าก็จริงอะครับระยะมันแค่ร้อยสิบหกหลาถ้าเป็นอยู่เฟเวเหน่งๆน่าจะน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นหน่อยแต่นี่คือต้องช็อตแก้ไขแล้วครับต้องเล่นลูกต่ำผมเอาเบอร์หกนะครับ มาตีระยะประมาณร้อยสิบ เลือกเหล็กที่ backswing แล้วไม่โดนกิ่งไม้เยอะครับ ผมเอาลูกเท้าขวาหน่อยเท้าจะยืนกว้างผิดปกติหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหยียบรากไม้พอดี นี้ต้องตกข้างหน้าแล้ววิ่งเข้าไปครับ เบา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  โอ้ยไปไหลตกทรายโอ้ เออ แก้ไขดีแล้ว เออ ยืนเล็งไม่ดี ไป มาแก้ไขต่อ ยี่สิบหลา โอ้ไม่หยุดเลย แข็งโป๊ก อ่า ได้ไปลุ้นปะ เซฟพาเหนียวเหนียวหน่อยลูก คันธงนิดนิด ให้ลายขวา โอ้ย ไม่น่าไปเพิ่มลายเลย เฮ้ย อืม ไป หลุมสิบห้าครับร้อยแปดสิบสามหลา พาสาม ตามลมนิดๆผมตีประมาณร้อยเจ็ดสิบสามครับ จะเลือกใช้เหล็กเจ็ดเลย ลองมาดูว่าเหล็กเจ็ดจะออนไหม โอ้ตีไม่โดนเลย เออ สั้นเลย โอ้
อ๋อ
เจ็ด ยี่สิบเจ็ดหลาไป
หนูได้ยี่สิบห้า
โอเค มายี่สิบห้าหลา เอา มันโดนจุดนุ่มหรือเปล่าโป
สวัสดีเลยนะ ซึบเลยอ่ะ
เนี่ยห้าหกนะ
โอ้ถึงขั้นสงสัยต้องเดินมาเลยอ่ะ
ผมว่ากรีนมันต้องตกแล้ววิ่งป่ะแต่อันนี้คือโดนย้อนหญ้าแล้วหยุดเลยอ่ะ โอ้โห
อ่าแล้วข้อมูลมา
มา ช็อตหนึ่งก็ไม่ดี ช็อตสองก็สั้น มาอาศัยพัตเตอร์ช่วย จะ save par ได้ไหม ประมาณสี่หลาสี่เก้า โอ้ย พาเหนียวเหนียว เฮ้ย ไป ฮะ หลุมสิบหกพาห้าครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามหลา ตีไม่ดีเลยทั้งวัน เอาให้อยู่แฟร์เวย์ครับปัก tee off ด้านนี้เลยเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ขวางหน่อย กะตีให้ตกแล้ววิ่งครับตั้งทีต่ำหน่อย วิ่งไปวิ่งไป carry ไม่ได้ไกลครับแต่อาจจะได้วิ่งหน่อย ไป ช็อตสองครับพาห้าหลุมสิบหก เอ่อสองกล้องไปถึงหลักสองร้อยที่อยู่ตรงนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยหลา อ่าข้ามน้ำน่าจะระยะข้ามอยู่แล้วเพราะหลักแดงอยู่ฝั่งนู้นถ้าตีสองร้อยก็น่าจะข้าม ผม ลุยไปจ่อหน้ากรีนเลยครับมาดูว่า บุกบุกเข้าไปอยู่หน้ากรีนจะได้ประโยชน์อะไรไหม ผมชักไม้สามเลยครับ บุกเข้าไปเลย เออแต่ลูกดรอ โอเคน่าจะเหลือหน้ากรีนแถวๆหน้ากรีนน่าจะสักห้าสิบหลาเดี๋ยวไปดูครับป่ะ ช็อตสามครับเหลือระยะประมาณสี่สิบหลาครับ ธงปักหน้าครับพื้นที่จากขอบกรีนถึงธงประมาณห้าหลานะครับลูกนี้อาจจะต้องโยนโด่งหน่อยสวิงหัวเหล็กขึ้นข้างบนหน่อย เพราะว่าอยู่ในรับด้วย อยากให้ยุดลูกมันวิ่งน้อยครับก็เลยใช้เวทห้าสิบเอ่อใช้เวทหกสิบองศา พูดไปเริ่มรวนแล้วครับ โอ้ยสั้น ไม่สั้นแฮะ อ่าแต่หยุดเร็วอยู่โอเค ในประมาณสักหลานิดๆปะ
โอ้พัดมา อีกคนก็พัด
บัวดี้
เดี๋ยวจะมาชนกันอะไรอย่าง
อ่าพัดเบอร์ดี้ครับระยะประมาณ คันธงครับ เป็นลายขวาไปซ้ายนะครับ ทัดทางขึ้นด้วยน้ำหนักส่วนสูงต้องเป๊ะหน่อย
ยอด ยอดครับ
เบอร์ดี้แล้วโอ้ยรอมานานเหลือเกินไป สิบเจ็ดครับสี่ร้อยห้าสิบหลาเป็น dogleg ขวาไปฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นน้ำตลอดแนวเป็นแนวต้นไม้ เราเล็งยัดเอ่อเขาเรียกอะไรหลักขาวนู่นนะครับ เอาให้อยู่แฟร์ครับ เพราะช่วงนี้ไม่อยู่แฟร์เวย์เลย โอ้ dogleg ขวาตีดอ ตามตำราเป๊ะ วางแผนดีครับแต่ตีสั่งไม่ได้ปะ ร้อยเก้าสิบ หลา
เขาบอกยกร้อย เขาจ่ายเท่าไหร่ ทีมตรงข้ามเขาจ่ายมาเท่าไหร่
โอ้ เข้าธงไหม ไปเอ้ยเบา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  โอเค on อยู่ขวาโอ้ยไม่ on แล้วไหลไปไหนไม่รู้ สิบแปดหลาครับตีทะลุมา ชิปกลับ ผมเลือกใช้เวทห้าสิบหกองศาครับตั้งใจว่าจะตกประมาณ เอ่อสันเนินครับแล้วให้ลูกโค้งเข้าไปหาธง จินตนาการได้ทุกอย่างครับแต่ไม่รู้จะสั่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดู ขึ้นซ้ายธงนิดๆ โอ้ <coughs> เวทดีมากหยุดเร็วจัด มาถ่ายเลย ให้ลายประมาณ ด่างๆนั่นเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ย ฮะ ไป หลุม หลุมสิบแปดแล้วครับหลุมสุดท้ายแล้วสี่ร้อยสี่สิบเก้าหลาทวนลมด้วย เราเล็งไปบ่อทรายที่อยู่ขอบกรีนทางซ้ายนู่นเลยครับ แต่ต้องระวังต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นนี้หน่อย โอเค ดอไปหน่อย อาจจะไม่ได้ระยะเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูครับ ระยะสองร้อยยี่สิบสองหลาครับทวนลม ปกติจะตีประมาณเหล็กสี่ครับแต่นี่เพิ่มเหล็กมาจะตีง่ายๆหน่อยเพราะธงแอบอยู่ด้านขวาของกรีนนะครับ ก็หยิบให้บิดมากับ จับโชกแล้วตีแทงๆเข้าไปเลยครับให้ลูกมันเฟด จะเล็งไปกลางกรีนครับ เล็งไปกลางกรีนแล้วให้ลูกเฟดไปหาธง โอ้โหเฟดอยู่ครับ แต่เฟดเยอะเกิน ที่เบาจัง กี่หลานะ โอ้ ลูกอยู่ในหลุม มา ระเบิดทรายครับ ยี่สิบสามหลา เอ่อทรายจะแข็งๆหน่อยแน่นๆหน่อย คิดดีระวังนะครับ คิดดีระวังนะ ผมจะยืน square ครับปักเท้าลงไปในทรายหน่อย แล้วก็ วางหน้าไม้เปิดนิดเดียวครับไม่เยอะผมใช้เวทหกสิบ อ่าไปอยู่ระดับคันธงแต่ขวาของธงครับ เดี๋ยวไปดู โอ้ เซฟพาอีกแล้ว เซฟพาทั้งวัน ระยะประมาณเกือบเกือบสี่เก้าครับ ให้ลายขวาใน แล้วก็ลง
เหนียวเกิน
<laughs> เฮ้อรอด